Entertain Mouth
ขอเมาส์หน่อยนะ
เป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานหลายต่อหลายปีเลยนะคะเนี่ยสำหรับโก๊ะตี๋เจริญพรกับแฟนสาวนอกวงการอย่างคุณกวาง ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เขาก็ทำธุรกิจร่วมกันค่ะ นั่นก็คือการเพาะต้นแคคตัสขาย บอกเลยว่ารายได้เดือนนึงเนี่ยหลายแสนบาทเลยนะคะคุณ แต่รู้ไหมล่ะคะ ว่าเห็นยอดขายดีแบบเนี้ยพี่โก๊ะตี๋เขาบอกนะคะ ได้เงินเดือนจากคุณแฟนช่างสวนทางกับยอดขายแคคตัสเลยล่ะค่ะ
เราเลยลูกจ้างเงินทุกบาทเราไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะเงินทุกบาทโอนให้เขาหมดเราจะได้เงินเดือนเดือนสามหมื่นเรามีเงินเดือนนะแต่ทุกอย่างทั้งหมดก็ให้เขาดูแลให้เขาจัดการเขาก็ไม่ได้เอาไปไหนหรอกเขาก็จัดการในสวนจ่ายลูกน้องซื้อนู่นซื้อนี่
จะทำให้เป็นฝันให้เหมือนว่าอยู่ด้วยกัน
โอ้ยหล่อเสียงดีแถมละมุนสไตล์โอป้าจริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับสองหนุ่มฝาแฝดอย่างนิกแนทแห่งวง Topeople ศิลปินน้องใหม่คู่แรกจากบ้าน Genie Records ที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลและมิวสิกวิดีโอเพลงแรกออกมาให้เราได้ชมกันนั่นก็คือเพลงให้เราได้อยู่ด้วยกัน เห็นลุคแบบนี้แต่บอกเลยว่าเขามาสไตล์ร็อกทั้งแต่งเนื้อร้องทำนองรวมไปถึงการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่ทั้งคู่นั้นดูแลทุกขั้นตอนเลยล่ะค่ะ
ฝากเพลงใหม่ของเราด้วยนะครับ ให้เราได้อยู่ด้วยกันครับ Last Day with You ครับ แล้วก็สามารถดูมิวสิกวิดีโอของพวกเราได้ที่ช่อง YouTube Channel Tiny Rock นะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยครับ Topeople Band ครับ
เริ่มศึกษาดูใจก็กลายเป็นดราม่าซะงั้นนะคะสำหรับคู่ของมีนพีรวิชญ์และสาวดรีมอภิชญา ซึ่งตอนนี้ล่วงเลยมากว่าหนึ่งปีแล้ว ก็ไม่รู้ว่าก้าวข้ามผ่านกระแสแฟนคลับไม่ปลื้มเลื่อนขั้นสาวดรีมจากคนสนิทเป็นแฟนได้หรือยังอะคะมีนค่ะ
เออไม่ได้คุยเลยเรื่องของคำนิยามคำจำกัดความมินว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรอะยังไม่ได้ตกลงกันอะไรขนาดนั้นเราว่าก็อยู่แบบนี้ก็สบายดีนะก็คุยกับคนนี้แหละจะให้ไปคุยกับใครก็โดนดี <laughs> ก็อยากให้ทุกคนแบบรักเราเข้าใจเราที่เราเป็นคือผมคิดว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างกังวลกันเยอะมาบอกว่าดีมเกาะผมรวยเกาะผมดังเนี่ยเขารวยกว่าผมอีก
หากคุณผู้ชมยังไม่จุใจกับข่าวบันเทิงเนี่ยตามไปแซ่บกันต่อที่เพจ Facebook ของวันบันเทิงนะคะ